อืม อืม จัดไปให้แสบถึงซวงเลยค่ะที่รัก นี่นี่คุณจะรีบไปไหนอะ
ไม่ไม่ได้แล้ววันนี้มีประชุม ทำไมมันรู้สึกแปลกๆแบบนี้วะ กางเกงตัวนี้มันซักแล้วไม่ใช่เหรอวะ โอ้ยกลับบ้านดีกว่าแล้ววะเนี่ย
ท็อป มาแล้วเหรอคะ
อ๋อ อ๋อมามาแล้วครับ
คิดถึงจังเลยอ่ะ บิวว่าเราเข้าไปข้างในกันก่อนไหมคะ
เอ่อที่รักคือ คุณเข้าไปข้างในก่อนได้ไหมอ่ะพอดีผมต้องไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ยค่อยไปก็ได้นี่คะไม่เห็นต้องรีบเลยตอนนี้บิวหิวแล้วอะนะ
อ๋อคือคือแบบคือ
อืมบิวหิวแล้วนะ
โอ้ยอ่า
เดี๋ยวฉันเอาเป็นเมนูต้มยำน้ำข้น แล้วก็เอานี่ แล้วก็ข้าวเปล่าสองชามค่ะ ท็อปคุณเป็นอะไรเนี่ยออกมาเจอบิวนี่มันตื่นเต้นซาบซ่านขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออวันนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรากลับบ้านกันเลยดีไหมคะ เดี๋ยวบิวยกเลิกออเดอร์เลยเดี๋ยวบิวจะทำให้คุณสบายตัวเอง
เออไม่เป็นไรอ่ะผมอยากไปหาหมอมากกว่า
เดี๋ยวสิคะท็อป นี่เรานัดกันนะ คุณจะไปหาหมอหรือว่าไปหาใครกันแน่อะ นี่ถ้าคุณไปนะบิวจะไม่ยอมมาเจอคุณอีก
โอ้ย ไม่ไปก็ได้เว้ย เออเดี๋ยวผมอยู่คุณนี่แหละ
คงจะเป็นประชุมสำคัญนะสิ ถึงได้มาที่ร้านอาหารส่วนตัวแบบเนี้ย
โอ้ my god กระเป๋าใบนี้สวยมาก เก่าแล้วว่า ท็อปดูสิ สวยไหมคะ โอ้ยเดี๋ยวนะรองเท้าคู่นี้ไม่เคยเห็นเลยอะ โอ้ย นี่เข้าช็อปยังเนี่ย ต้องไปจัดซะหน่อยละ ท็อปคะวันนี้เราไปห้างกันไหมคะ
บิวตี้คือ ผมขอไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมอะแป๊บเดียวจริงๆนะนะ
เฮ้ยอะไรของคุณนักหนาเนี่ยฮะน่ารำคาญชะมัดเลยจะไปไหนก็ไปไป
แป๊บเดียว
ว่าอะไรตั้งแต่มาแล้วเนี่ย
โอ้ย
พี่คะ หนูขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวรีบคืนเลยค่ะ
โอเคค่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยใครโทรมาตอนนี้วะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณท็อปใช่ไหมคะ ตอนนี้มีพัสดุที่จ่าหน้าชื่อของคุณมาอยู่กับเราค่ะ ทางเราตรวจสอบแล้วนะคะว่าเป็นพัสดุผิดกฎหมาย
พัสดุอะไรอะครับผมไม่ได้สั่งอะไรเลยนะครับ
รบกวนคุณท็อปฟังรายละเอียดด้วยนะคะกล่องขนาด สามสิบคูณยี่สิบห้าเซนติเมตรน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัม สีกล่องเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองคาดเทปด้วยสีน้ำตาลเคลือบทองค่ะ
เออ เดี๋ยวผมขอโทษนะครับเดี๋ยวผมขอห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรกลับได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพัสดุผิดกฎหมายของผิดกฎหมายเลยนะคะคุณต้องตั้งใจฟังอย่างละเอียดสิคะ ลักษณะภายในกล่องนะคะจะเป็นผ้าที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะน่าจะเป็นผ้าไหมผ้าไหมทอมือด้วยค่ะคุณท็อป
โอ้ยผมไม่สนใจหรอกว่ามันจะ เป็นพัสดุอะไรอะแล้วมันผิดกฎหมายตรงไหนเนี่ยฮะ
ท็อปคุณคุยกับใครอะ
เออบิว โอ้คือเมื่อกี้มันมีคนโทรมาคุยเรื่องพัสดุผิดกฎหมายอะไรสักอย่างนี่แหละผมว่ามันต้องเป็นพวกมิจฉาชีพแน่ๆเลย โอ้ยผมว่าผมทนไม่ไหวแล้วแหละผมต้องไปโรงพยาบาลแล้ว
เอ้ยไม่นี่คุณมีชู้ใช่ไหม ท่าทางคุณอะแปลกๆตั้งแต่มาถึงแล้วจะกลับบ้านบ้างแหละจะไปนั่นมานี่บ้างแหละ จะไปหาชู้ใช่ไหมบอกฉันมาเลยนะ
โอ้ยคือมันไม่ใช่แบบนั้นคือผมว่าผมต้องไปโรงพยาบาลจริงๆแล้วไปถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณไปกับผมเลยไป
คุณ
โอ้ย เอาเฮ้ย รถฉันหายไปไหนวะเนี่ยโอ้ยจะไม่ไหวแล้วนะเว้ย
มันเป็นยังไงฮะมันร้อนรนมากเลยใช่ไหมมันจะไปให้ได้เลยดิ
โอ้โหถ้าคุณไม่เป็นผมคุณไม่รู้หรอก โอ้มันจะไม่ไหวแล้วนะเว้ยไม่ไหวแล้วผมต้องโทรเรียกคนมารับ
จ้างฉันไหมล่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งให้นะ
ไม่ไม่
นี่อีผู้หญิงคนนี้มันมาได้ยังไงอะ หรือที่คุณรีบเมื่อกี้คุณจะไปหามันใช่ไหม
เฮ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมา แล้วนี่คุณมาได้ไงเนี่ย แล้วนั่นมันกุญแจรถผมนี่ นี่ตอบมาเลยนะที่ผมแสบอยู่แบบเนี้ย มันฝีมือคุณใช่ไหม
ใช่ แต่ว่านี่อ่ะมันไม่ใช่แผนของฉันคนเดียว มันเป็นแผนของพวกเรา
ฉันกับไมไมร่วมมือกันจัดการคนหัวงูแบบแก ที่ไมไมรู้ว่าเรานัดกันก็เพราะว่าฉันเป็นคนบอกนี่แหละ
จัดไปให้แสบถึงซวงเลยค่ะที่รัก
บิวตี้คือ ผมขอไปห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหมอะแป๊บเดียวจริงๆนะนะ
เฮ้ยอะไรของคุณนักหนาเนี่ยฮะน่ารำคาญชะมัดเลยจะไปไหนก็ไปไป
ขอบใจนะจ๊ะเพื่อนสาว
ด้วยความยินดีจ้ะ
นี่ นี่ทำไมพวกคุณสองคนต้องแกล้งผมด้วยเนี่ยคุณไม่เห็นใจผมบ้างเหรอฮะมันแสบมันมันแสบมากเลยนะ
นี่ ที่ตอนสับรางเนี่ยเก่งนักเก่งหนา โดนพลิกไปแค่นิดเดียวเองร้องไห้น้ำตาเล็ดเลยเหรอ
นี่คิดเหรอว่าพวกเราสองคนจะยอมใช้ผู้ชายห่วยๆร่วมกันอะเอาเวลาไปหาผู้ชายที่ ดีๆจะไม่ดีกว่าเหรอฮะ
แล้วก็ ผู้หญิงฉลาดฉลาดอ่ะเขาไม่รุมจิกผู้ชายโง่ๆหรอกนะจำไว้
นี่อย่างน้อยก็ เห็นใจผมเลยนะพาผมไปส่งโรงพยาบาลเถอะมันแสบไม่ไหวอยู่แล้วอะ
พาไปโรงพยาบาลเหรอ ฉันคงไม่พาไปหรอกนะ ส่วนรถคันนี้อ่ะฉันเป็นคนซื้อให้ ขอคืนแล้วกันเนาะ
โอ้ยแต่ว่าฉันก็เห็นแล้วสงสารสงสาร เอางี้แล้วกัน ยี่สิบบาทเอาไปนั่งวินแล้วก็ไปหาหมอซะนะ